กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องชัชวาลสไตล์นะครับวันนี้นะครับผมก็มีสาระดีๆข่าวสารนะครับมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปดีๆจากผมนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ เพิ่มธนาคารนะครับของ Google Adsense นะครับหรือว่าที่รับรายได้จาก Youtube ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เข้าไปที่นะครับ Google Adsense ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับมันจะมีนะครับหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเพิ่มธนาคารได้นะครับเราต้องผ่านกฎ Youtube ก่อนนะครับ ซึ่งผ่านกฎ Youtube นะครับเราต้องมีผู้ติดตามนะครับ 1,000 คน ยอดชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงนะครับการรับชมนะครับนะครับถึงจะผ่านกฎแล้วก็ ต้องได้รับพินก่อนนะครับถึงจะเพิ่มธนาคารได้นะนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะรอพินนานมากเลยนะครับกว่าจะได้ส่วนผมก็รอประมาณ16วันนะครับ ผมก็ ได้พินมานะครับหลังจากที่ผมได้แล้วผมก็กรอกเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ เพิ่มธนาคารนะครับใน Google Adsense นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็สังเกตเห็นขีด3ขีดนะครับซ้ายบนนะครับมุมขวามือ ให้เรานะครับ ทำการกดคลิกได้เลยปึ้งไปเลยนะครับ แล้วเราก็เจอการชำระเงินตรงนี้ให้เรากดคลิกเข้าไปเลยปึ้งนะครับ ก็มาเจอแบบนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่รายได้ของ Youtube ของเพื่อนๆนะครับเป็น$0นะครับ ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับเพราะเขาจะตัดวิกของเรานะครับทุกวันที่12นะครับ ซึ่ง ทุกวันที่12เขาจะตัดวิกนะครับรายได้ทั้งหมดของเรานะครับ เขาจะนับตั้งแต่วันที่1นะครับ ถึง30นะครับของเดือนนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับธุรกรรมเนี่ยมันจะเขียนว่า1ถึง25กรกฎาคม ตรงนี้นะครับมันจะรวมมาให้ตรงนี้นะครับมันตัดยอดมาเลยนะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมาเลย นะครับ ช่องทางการรับการชำระเงินของคุณ ให้เรากดจัดการนะครับ กดเข้าไปเลย มันจะเจอตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้เพิ่มธนาคารของผมไปแล้วนะครับ ให้เรากดบวกตรงข้างล่างนะครับ วิธีการ เพิ่มชำระเงินนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ นะครับ เราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะครับ มันจะเขียนว่าเพิ่มวิธีการชำระเงิน เพิ่มรายละเอียดการโอนเงินผ่านธนาคารใหม่นะครับ ช่องแรกนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะมันไม่บังคับนะครับ อันนี้นะครับ มันก็จะให้เราใส่ชื่อธนาคารนะครับ วิธี ตรงนี้นะครับ ชื่อธนาคารมันให้เราใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ แล้วก็ชื่อธนาคารนะครับ ต้องเป็น ภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็น ชื่อเต็มของ ธนาคารนะครับ ให้เรานะครับ กดไปที่ Google Chrome นั่นเองนะครับ นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Swift Code นะครับ ให้เรากดคำว่าบรรทัดแรกเลยนะครับ รวม Swift Code ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าSwift Code ของ ธนาคารต่างๆเลยนะครับ ซึ่งรวมอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนดูนะครับว่าเพื่อนๆใช้ธนาคารไหนนะครับ ในการเพิ่มนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้กรุงเทพนะครับ ให้เราทำการ Copy ตรงนี้มาเลยนะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ เป็นชื่อเต็มของธนาคารนะครับ แล้วก็กดคัดลอกไปเลยนะครับ นี่นะครับ และทำการนะครับ กดวางนะครับ มันก็จะเป็นชื่อเต็มของธนาคารนะครับ แล้วก็ Swift Code Swift BIC ตรงนี้นะครับ คือ Swift Code ตัวนี้นะครับ ให้เรา Copy ตรงนี้เลย กดคัดลอกนะครับ แล้วให้เรามาวางไว้ตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขนะครับ ของบัญชีให้เพื่อนๆใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็จะไม่ใส่ดูนะครับ เพื่อเป็นการนะครับ โดนไปอย่างอื่นนะครับ ผมก็จะไม่ใส่นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ได้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่เลขหมายบัญชีของธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ มันเขียนว่าการตั้งค่า ตั้งเป็นวิธีการชำระเงินหลัก คุณอาจจะต้องยืนยันวิธีนี้ชำระนี้หากตั้งวิธีนี้ให้เป็นการชำระหลัก การชำระเงินอาจล่าช้าได้ ก็คือ ถ้าเกิดเราไปติ๊กถูกนะครับ การรับเงินจากGoogle นะครับ เราก็ จะได้ช้านั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็อยากได้เงินเร็วกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ เราก็ไม่อยากได้เงินช้ากันนะครับ เราก็ไม่ต้องไปติ๊กถูกนะครับ ให้เรากดบันทึกไปได้เลย หลังจากที่เรากดบันทึกนะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นเป็นช่องสี่เหลี่ยมนี่ครับ ช่องทางการชำระเงินของคุณนะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ แค่นี้เองนะครับ ก็ใครงงตรงไหนก็ให้เพื่อนๆดูคลิป ตั้งแต่ต้นให้จบนะครับ แล้วก็ค่อยๆดูศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ